สวัสดีครับ พบกับการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสประจำวันที่ 25 ถึง 29 มกราคม 2564 โดยผมครับว่าที่ร้อยตรีอัสลัมมีชัย ล่ามเพื่อการสื่อสารล่ามภาษาอังกฤษ รับหน้าที่เป็นผู้รายงานในสัปดาห์นี้ครับ ไปกันที่วันพุธที่ 27 มกราคม 2564 ภารกิจแรกนะครับ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสจัดประชุมคณะอนุกรรมการความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานจังหวัดนราธิวาสครั้งที่ 1/2564 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 โดยมีนายบุญพาดรักนุ้ย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานการประชุม นายบัตดือโรดือระแม นิติกรชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสเป็นเลขานุการอนุกรรมการ และนายซอฟวันอาแวร์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เป็นผู้ช่วยเลขานุการ เพื่อติดตามประเมินผลการดำเนินงานและเสนอความคิดเห็นเกี่ยวกับการพัฒนางานด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายและแผนงานที่กำหนด ภารกิจที่ 2 นะครับ จังหวัดนราธิวาสได้ร่วมบูรณาการสภาพการจ้าง สภาพการทำงาน และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานในกิจการประมงทะเล และกิจการที่เกี่ยวเนื่อง โดยมีคณะทำงานประกอบด้วยศูนย์รักษาผลประโยชน์แห่งชาติทางทะเล สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส ตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาส สำนักงานแรงงานจังหวัดนราธิวาส สำนักงานจัดหางานจังหวัดนราธิวาส สำนักงานประมงจังหวัดนราธิวาส สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนราธิวาส สำนักงานเจ้าท่าส่วนภูมิภาคสาขานราธิวาส สถานีตำรวจน้ำ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนราธิวาส ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนราธิวาส และยังมีผู้สื่อข่าวช่อง 7 และผู้สื่อข่าว TPBS ร่วมด้วย โดยการปฏิบัติการดังกล่าวเป็นการตรวจเพื่อคุ้มครองแรงงานในงานประมง ตรวจสภาพการจ้าง สภาพการทำงาน การใช้แรงงานต่างด้าว การค้ามนุษย์ ตรวจคัดกรองและให้คำแนะนำในการปฏิบัติตนในสถานการณ์โควิด -19 ในเรือประมงทะเล โดยมีนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดนราธิวาสมามอบโอวาทนโยบายขวัญและกำลังใจให้แก่คณะทำงานก่อนลงมือปฏิบัติการ ผลการตรวจเรือกลางทะเลจำนวน 2 ลำ เป็นเรือประเภทอวนลากคู่และอวนล้อมจับ แรงงานรวมจำนวน 35 คน สัญชาติไทย 3 คน สัญชาติเมียนมา 8 คน ไม่มีสัญชาติลาว และสัญชาติกัมพูชา 24 คน สรุปผลการตรวจเรือนายจ้างปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมาย ตรวจสัญญาจ้าง ทะเบียนลูกจ้าง การจัดเวลาพัก การจ่ายค่าจ้าง ไม่มีการใช้แรงงานเด็ก แรงงานบังคับ แรงงานขัดหนี้ และไม่พบข้อบ่งชี้เกี่ยวกับการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ภารกิจที่ 3 ในวันเดียวกันนะครับ นายบัดดืโร ดืระแม นิติกรชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส และนางสาววิลาวัลย์ สุวรรณโกสัย นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนสังกัดกระทรวงแรงงาน เข้าตรวจเยี่ยมสถานประกอบการ บริษัทศรีตรังแอโกรอินดัสทรีจำกัดมหาชน สาขานราธิวาส ซึ่งปัจจุบันมีลูกจ้างจำนวน 67 คน โดยเข้ารับฟังและร่วมพบปะพูดคุยกับผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ของบริษัท เพื่อรับทราบปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินกิจการในสภาวะวิกฤตโรคเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 แพร่ระบาด โดยมีนายบุญพาดรักนุ้ย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เป็นประธานในการเข้าตรวจเยี่ยม จากการตรวจเยี่ยม รองผู้ว่าราชการจังหวัดได้สั่งกำชับให้บริษัทรับคนงานในพื้นที่เป็นหลัก เพื่อส่งเสริมให้คนในชุมชนมีงานทำ เพื่อให้เป็นชุมชนที่อยู่ดีมีสุข รวมถึงการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 ในสถานประกอบกิจการ วันพฤหัสบดีที่ 28 มกราคม 2564 เวลา 8:30 น.นายพงศักดิ์แสงสุวรรณ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการบัณฑิตแรงงานจังหวัดนราธิวาสประจำเดือนมกราคม 2564 ครั้งที่ 1/2564 เพื่อชี้แจงแนวทางการปฏิบัติงานของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน รวมถึงการให้บัณฑิตแรงงานสำรวจฐานแรงงานนอกระบบในพื้นที่ และให้บัณฑิตแรงงานส่งรายงานสปก.ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย ณ ห้องประชุมนราทัศน์ชั้น 4 อาคารศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดนราธิวาส อีกหนึ่งภารกิจในวันเดียวกันครับ นายสมพงษ์รักสถาน นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวเขมรัตน์สวัสดิ์มงคล นักวิชาการแรงงาน ร่วมกับสำนักงานจัดหางานจังหวัดนราธิวาส สำนักงานแรงงานจังหวัดนราธิวาส สำนักงานประกันสังคมจังหวัดนราธิวาส และกองอำนวยการความมั่นคงภายในจังหวัดนราธิวาส ดำเนินการตรวจติดตามและสร้างการรับรู้การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 ในสถานประกอบกิจการและลูกจ้างจำนวน 2 แห่ง ลูกจ้างเกี่ยวข้องจำนวน 50 คน เป็นลูกจ้างต่างด้าวจำนวน 38 คน สำหรับรายงานการแจ้งเรือเข้าออกประจำสัปดาห์นี้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้รายงานเรือแจ้งเข้า PI จำนวน 20 ครั้ง แรงงานสัญชาติไทยจำนวน 64 คน รายการเรือแจ้งออก PO จำนวนแจ้ง 17 ครั้ง แรงงานสัญชาติไทยจำนวน 57 คน และแรงงานสัญชาติเมียนมาจำนวนทั้งสิ้น 7 คนสำหรับการรายงานข่าวประจำสัปดาห์นี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ